สวัสดีครับโยมเม่น และญาติโยมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่ธรรมะ หลวงพี่โก๊ะสอน ชีวิตไม่ติดกรอบครับ
เจริญพรโยมเม่นและญาติโยมทุกรูปนาม วันนี้อาตมากับโยมเม่นมีเรื่องหนึ่งที่อยากจะมาชวนคุยชวนคิดกันนะโยม เป็นเรื่องที่หลายคนมองว่าเล็กน้อย แต่จริงๆแล้วมันสามารถทำให้ใจของเราหนักอึ้งและเป็นทุกข์ได้นานมากเลยทีเดียว
ใช่ครับหลวงพี่ บางทีแค่คำพูดบางคำที่เราได้ยินมา หรือเรื่องราวบางเรื่องที่เราได้ประสบพบเจอมาเนี่ย บางคนเก็บเอาไว้ในใจเป็นสิบสิบปีเลยนะครับ ไม่รู้ทำไมมันถึงฝังลึกได้ขนาดนั้น
นั่นแหละครับหลวงพี่ วันนี้เลยอยากจะชวนคุยเรื่องนี้เลยครับว่าทำไมเรารู้ทั้งรู้ว่าต้องปล่อยวาง แต่ใจมันไม่ยอมวางสักที ทั้งๆที่รู้ว่าถ้าคิดไปก็ปวดหัวเปล่าๆ แต่ก็ยังหยุดคิดไม่ได้ครับหลวงพี่
คำถามนี้น่าสนใจมากยอมเม่น อาตมาเชื่อว่าหลายคนคงเคยประสบกับความรู้สึกนี้ ความรู้สึกที่ว่า ทุกข์เพราะคิดเยอะเกินไป มันเหมือนกับเราแบกของหนักๆไว้บนบ่า ทั้งๆที่รู้ว่าถ้าโยนทิ้งไปก็จะสบายขึ้น แต่เรากลับยังยึดมันไว้แน่น ไม่ยอมปล่อยวางไม่ได้ มันไม่ใช่แค่เรื่องของความคิด แต่เป็นเรื่องของจิตที่ไปเกาะเกี่ยวกับสิ่งนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องในอดีตที่ผ่านไปแล้ว เรื่องในอนาคตที่ยังมาไม่ถึง หรือแม้แต่เรื่องของผู้อื่นที่เราไปแบกรับเอาไว้
ฟังดูเหมือนง่ายนะครับหลวงพี่ การปล่อยวางเนี่ย แต่พอเจอเข้าจริงๆ กับเรื่องของเราเองเนี่ยมันยากเหลือเกิน บางทีเราก็สงสัยนะ ว่า เอ๊ะ เราแบกอะไรไว้นักหนาทำไมมันหนักขนาดนี้
อาตมาเคยเห็นญาติโยมหลายท่านนะโยม บางคนเคยโกรธเพื่อนสนิท โกรธคนในครอบครัว หรือแม้แต่โกรธคนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน เพียงเพราะคำพูดเพียงประโยคเดียว หรือการกระทำเพียงครั้งเดียว แล้วก็เก็บความรู้สึกนั้นไว้ในใจนานเป็นสิบสิบปีเลยนะครับ แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน เรื่องนั้นก็ยังวนเวียนอยู่ในหัว เหมือนผีหลอกในความคิดไม่ยอมไปไหน
ใช่เลยครับหลวงพี่ ผมเองก็เคยเจอครับ บางทีเรื่องมันก็เล็กนิดเดียวเองนะครับ แต่เรากลับเก็บมาขยายในหัวให้มันใหญ่โต จนบางทีเรื่องนั้นมันก็บวมขึ้นมาเองในใจเราเลย ผมเคยโกรธเพื่อนมากๆเลยครับหลวงพี่ เพราะเขาผิดสัญญาเรื่องเล็กๆ น้อยๆเนี่ยแหละครับ แค่เรื่องนัดกินข้าวแค่นั้นเลยนะ แต่ตอนนั้นคือโกรธมากๆ โกรธจนแบบนอนไม่หลับ เก็บไปฝันร้าย ตื่นเช้ามาก็ยังหงุดหงิดอยู่เลยครับ ทั้งๆที่เพื่อนมันก็ลืมไปแล้วมุ่งครับ
นั่นแหละโยม อาตมาขอยกหลักธรรมเรื่องขันติ หรือความอดทนมาอธิบายนะโยม ขันติไม่ได้หมายถึงแค่การทนต่อความเจ็บปวดทางกาย แต่รวมถึงการทนต่ออารมณ์ที่ไม่พึงพอใจด้วย เมื่อเราโกรธ เราทุกข์ เราอยากจะให้อภัยไม่ได้ นั่นคือเราขาดขันติ เราปล่อยให้จิตของเราถูกครอบงำด้วยอารมณ์โกรธนั้น การที่เรายังทุกข์อยู่กับเรื่องเดิมๆซ้ำไปซ้ำมา มันก็เหมือนกับการที่เราถือถ่านไฟไว้ในมือโยม เราหวังจะขว้างมันใส่คนอื่น แต่คนที่เจ็บปวดคนแรกก็คือตัวเราเองนี่แหละ
อืมถ่านไฟในมือ อันนี้เห็นภาพชัดเลยครับหลวงพี่ เหมือนเรากำลังเผาตัวเองอยู่ข้างในเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องโยม แล้วเมื่อเราพูดถึงการให้อภัย บางคนอาจจะเข้าใจผิดว่า คือการที่เรายอมแพ้ หรือยอมให้เขาทำร้ายเราได้อีก แต่อาตมาอยากให้โยมลองพิจารณาเรื่อง อุเบกขา หรือการวางเฉยนะโยม การวางเฉยในที่นี้ไม่ใช่การไม่รู้สึกอะไรเลย ไม่ใช่การเฉยเมยหรือไม่สนใจ แต่เป็นการที่เรามองเห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง ด้วยใจที่เป็นกลาง ไม่ยินดียินร้ายจนเกินไป เมื่อเราวางอุเบกขาได้ เราก็จะเห็นว่าความโกรธนั้น เป็นเพียงอารมณ์หนึ่งที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป ไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ของเรา มันมาแล้วก็ไป
แต่เราจะรู้ได้ยังไงครับหลวงพี่ว่าเราวางได้จริงแล้ว เพราะบางทีเราก็คิดว่าเราวางแล้วนะ แต่พอมีอะไรมาสะกิดนิดหน่อย มันก็กลับมาคิดอีกแล้ว เหมือนกดปุ่มเปิดใหม่เลยครับ
คำถามนี้ดีมากโยมแม่น การวางได้จริงหรือไม่ นั้นไม่ได้อยู่ที่ว่าเราพูดว่าวางแล้ว แต่ดูได้จากอาการของจิตของเรา โยมลองสังเกตดูว่า เมื่อเราคิดถึงเรื่องนั้นอีกครั้ง ใจของเรายังหวั่นไหวไหม ยังรู้สึกเจ็บปวด ยังรู้สึกโกรธ หรือยังรู้สึกอยากแก้ไขไหม ถ้ายังมีอาการเหล่านี้ นั่นหมายความว่าเรายังไม่ได้วางมันลงอย่างแท้จริง เหมือนกับการที่เราวางแก้วน้ำไว้บนโต๊ะแล้ว แต่มือของเรายังกำรอบๆแก้วอยู่ ยังไม่ปล่อยอย่างสนิทใจ การวางได้จริง คือการที่เราเห็นความจริงโยม คือการเห็นว่าทุกสิ่งเป็นอนิจจัง คือไม่เที่ยงแท้ เป็นทุกขัง คือทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ และเป็นอนัตตา คือไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ของเรา ไม่สามารถควบคุมให้เป็นไปตามใจเราได้ เมื่อเราเห็นความจริงข้อนี้ เราก็จะเข้าใจว่า เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น ทั้งดีและร้าย มันก็แค่เกิดขึ้น และดับไปของมันตามธรรมชาติ
อ๋อ เหมือนกับที่หลวงพี่เคยสอนเรื่องอริยสัจสี่ใช่ไหมครับหลวงพี่ ว่าความทุกข์มันก็เป็นสิ่งที่เราต้องเห็น ต้องรู้ ต้องเข้าใจ และสุดท้ายก็ต้องปล่อยวางมันไป
ถูกต้องโยมเม่น อริยสัจสี่คือแก่นของพระพุทธศาสนาเลยนะโยม เริ่มจากทุกข์ คือสิ่งที่เรากำลังเป็นอยู่ตอนนี้ การคิดเยอะ การแบกเยอะก็คือทุกข์ สมุทัยคือเหตุแห่งทุกข์ ก็คือความอยาก ความยึดมั่นถือมั่นของเรานี่แหละ นิโรธคือความดับทุกข์ คือการที่เราเห็นแจ้งและปล่อยวางได้ และสุดท้ายมรรค คือหนทางแห่งความดับทุกข์ นั่นก็คือการเจริญสติ การมีปัญญาในการพิจารณา
ฟังแล้วดูมีหวังขึ้นมาเลยครับหลวงพี่ ว่าเราก็สามารถที่จะวางมันลงได้จริงๆ
แน่นอนโยมเม่น เพียงแต่ต้องอาศัยการฝึกฝนและการหมั่นพิจารณาอยู่เสมอ บางคนอาจจะเปรียบเทียบว่า การวางก็เหมือนกับการเปิดพัดลม เมื่อเราเปิดพัดลมก็หมุน เมื่อเราปิดพัดลมก็หยุด ความคิดก็เช่นกัน เราเป็นคนควบคุมมัน เราเป็นคนเปิดปิด ไม่ใช่ให้มันมาควบคุมเรา
แต่หลวงพี่ครับ บางทีการที่เราทุกข์มากๆ เนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องแย่เสมอไปนะครับ บางครั้งมันก็เป็นเหมือนสัญญาณเตือนว่า เรายังรู้สึกอยู่ ว่าเรายังใส่ใจกับเรื่องนั้นๆอยู่ หรือบางทีความทุกข์มันก็ผลักดันให้เราเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นนะครับ
ถูกต้องโยมเม่น อาตมาเห็นด้วยกับโยมนะ ความทุกข์อาจไม่ใช่เรื่องแย่เสมอไป มันคือสัญญาณที่จิตส่งมาบอกเราว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติ มีอะไรบางอย่างที่เรายังต้องเรียนรู้ หรือต้องปรับปรุงแก้ไข เหมือนกับสัญญาณเตือนบนแผงหน้าปัดรถยนต์ ถ้าเราไม่เห็นสัญญาณ เราก็อาจจะไม่รู้ว่ารถกำลังมีปัญหา และปล่อยให้ปัญหาหนักขึ้นไปอีก ความทุกข์ยังเป็นครูที่สอนปัญญาให้กับเราด้วยนะโยม คนเราจะเติบโตได้ เรียนรู้ได้ ก็มักจะมาจากประสบการณ์ที่เจ็บปวด หรือความผิดพลาดที่เคยทำมา ลองสังเกตดูสิ ว่าประสบการณ์ที่ทำให้เราจดจำได้ดีที่สุด มักจะเป็นประสบการณ์ที่สร้างความทุกข์ให้กับเรามากที่สุดเสมอ
จริงครับหลวงพี่ ถ้าไม่มีความทุกข์เลย เราจะมีปัญญาจริงหรือเปล่าครับ จะเรียนรู้ที่จะเติบโตได้ยังไง
นั่นแหละโยมเม่น ถ้าชีวิตราบรื่นไปเสียทุกอย่าง ไม่เคยเจออุปสรรค ไม่เคยเจอความทุกข์เลย เราก็อาจจะใช้ชีวิตไปอย่างประมาท ไม่เห็นคุณค่าของความสุข ไม่รู้จักวิธีที่จะรับมือกับปัญหา เมื่อนั้นเราก็จะไม่เกิดปัญญาที่จะนำพาชีวิตให้ก้าวหน้า หรือเข้าใจสัจธรรมของชีวิตได้เลย
งั้นก็หมายความว่า ความทุกข์ก็มีประโยชน์ของมันนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องร้ายๆอย่างเดียว
ใช่แล้วโยมเม่น มันอยู่ที่ว่าเราจะมองความทุกข์นั้นอย่างไร จะเรียนรู้อะไรจากมัน และจะปล่อยวางมันได้อย่างไร เมื่อเราเรียนรู้บทเรียนจากมันแล้ว สรุปแล้วนะโยม การที่เราทุกข์เพราะคิดเยอะเกินไปนั้น มันไม่ใช่เรื่องของปริมาณความคิด แต่เป็นเรื่องของการยึดมั่นถือมั่น เมื่อเราเห็นว่าความทุกข์นี้เป็นเพียงอารมณ์ เป็นเพียงความคิด ไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ของเรา ทุกข์ก็จะลดลงทันที เมื่อเราเห็นว่ามันไม่ใช่ของเรา
ผมชอบประโยคนี้มากเลยครับหลวงพี่ มันทำให้รู้สึกปลงได้เลยจริง ๆ ว่าทุกข์มันก็แค่ทุกข์ มันไม่ใช่เราที่ต้องเป็นทุกข์ บางทีการวางเฉย ก็ไม่ใช่การเฉยเมย แต่มันคือการเข้าใจมากพอแล้วว่าสิ่งนั้นไม่ควรค่าที่เราจะไปแบกมันไว้ วันนี้เราได้ข้อคิดดีๆ เกี่ยวกับการปล่อยวางจากหลวงพี่โก๊ะไปเยอะเลยนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนคงได้อะไรติดไม้ติดมือกลับไปไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วญาติโยมล่ะครับ คุณเคยมีเรื่องอะไรที่คิดว่าปล่อยแล้ว แต่จริงๆ ยังไม่วาง ลองคอมเมนต์มาแชร์ประสบการณ์หรือคำถามกันได้เลยนะครับ ใต้คลิปนี้เลย
เจริญพรโยมเม่นและญาติโยมทุกท่าน อาตมาหวังว่า บทสนทนาของเราในวันนี้จะช่วยให้โยมได้มองเห็นมุมมองใหม่ๆ ในการจัดการกับความคิดและความทุกข์ในใจนะโยม หากชอบแนวการสนทนาธรรมะแบบเป็นกันเองอย่างนี้ ฝากกดติดตาม กดแชร์ ให้ธรรมะหลวงพี่โก๊ะสอนชีวิตไม่ติดกรอบ ได้เข้าถึงใจใครอีกหลายคน เพื่อให้ทุกท่านได้พบกับความสงบภายใน และชีวิตที่ไม่ติดกรอบอย่างแท้จริงนะโยม ขอให้ทุกท่านมีความสุขกาย สบายใจ มีสติปัญญาในการดำเนินชีวิต และก้าวผ่านทุกอุปสรรคไปด้วยธรรมะ เจริญพร